อ่า
ครูคะ ตอนบ่ายเรียนไรคะ
ตอนบ่ายน่าจะเรียนลูก อ่านะ
ครูขึ้นหน่วยสิ
แล้ววิชาอะไรอะครู
วิชาภาษาไทยหลักภาษา
ตอน บ่าย ครูครับแล้วตอนบ่ายเรียนวิชาอะไรอะ
อ่า
ศิลปะ
เออ จำตารางไม่ได้หรือไงเฮ้ย ถามตารางทุกวันเลย
จำไม่ได้อะ
ไว้หนูก็เลยรู้ค่ะ
เฮ้ยอ่ะดูหน้าที่หกสิบห้าพร้อมกัน เดี๋ยววันนี้นะครับครูจะสอนเรื่อง กาพย์ยานีสิบเอ็ดนะ อ่าทีนี้เรามาดูอันเนี้ยเรียกว่ากาพย์ยานีสิบเอ็ด บทในเรือสำเภาสีเหลืองเนี่ยนะครับ อ่าทีนี้เขาจะมีคำที่มันหายไป คำที่มันหายไปจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับห้าคำ เราลองเอามาเติมซิเติมให้มันถูกต้อง ตาอินกับตานานาจะสัมผัสกับอะไร กระโดดอะไร
ขวา
ขวามันมีขวากับพาคิดว่าเอาอะไรดี
ขวาครู
อ่ากระโดดขวาแทบล้มคว่ำ ยื้อแย่งหน้าแดงแดงอะไร
แดงดำ
อ่าเก่งมากแดงดำสัมผัสกับความหน้าแดงดำ ต่างจะเอา ครึ่งท่อนบน นะ ต่างจะเอาครึ่งท่อนบน อ่าแล้ว นะครับ อ่าต่างจะเอาครึ่งท่อนหัว ตานาตะโกนฆ่าเป็นคนอะไร ฆ่าสัมผัสกับอะไร ฆ่าสัมผัสกับอะไรสระอาเหมือนกันตานาตะโกนฆ่าเป็นคน
ห้า ห้า
พา มาได้อะไร
ได้ตัว
ได้ตัวหรือได้รัว
ได้รัว
ได้ตัว
อ่ะได้ตัวเลย
ตาอินตะเบง
ตัว ตะเบง รัว
ตะเบงรัว ข้าต่างหากที่ทอดแหนะครับบทสรุปก็คือ ตาอินกับตานาเถียงกัน แบ่งปลากันนะครับว่าใครจะเอาครึ่งท่อนตัวครึ่งท่อนหัวอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะ ทีนี้เข้าสู่เนื้อเรื่องเลย อ่า ดูหน้า หกสิบหก หกสิบหกนะ อ่าเนี่ยกาพย์ยานีสิบเอ็ดนะลูกนะ ดูตรงนี้เลย ดูหน้า หกสิบเจ็ด อันนี้เรียกว่าแผนผังกาพย์ยานีสิบเอ็ดเห็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่านะครับ เห็นแล้วดู นะครับ โอเค อ่ะเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ เราจะเรียกว่าบท กลอนนะครับหนึ่งบทจะมีทั้งหมดสี่วรรคนะลูกนะ เนี่ยมีสี่วรรคหนึ่งวรรค สองวรรค สามวรรค สี่วรรคนะครับวรรคแรกเราจะเรียกว่าวรรคสดับโอเคไหม วรรคที่สองเนี่ยวรรคเนี้ยวรรคที่สอง เรียกวรรครับ วรรคที่สาม เรียกวรรครอง และวรรคสุดท้ายเรียกวรรคส่ง ส่งอะไรล่ะ ส่งสัมผัสนะครับลงมาหาบทต่อไป เนี่ย บทข้างล่างบทที่สองก็คือบทต่อไป ก็จะเป็นวรรคสดับวรรครับวรรครองและวรรคส่งเหมือนกัน นะครับ สังเกตการแต่งกลอน เห็นไหมคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งเนี่ย กับยานีสิบเอ็ดเนี่ยมันสัมผัสกับคำที่เท่าไหร่
คำที่
อ่าคำที่สามของวรรคที่สองนะครับจะใช้สัมผัสเดียวกัน ต่อไปคำสุดท้ายของวรรคที่สองลูกสัมผัสกับอะไร
สัมผัสกับ ตัวที่
ตัวที่เท่าไหร่
สาม
ตัวที่สาม
ตัว ตัวที่ห้าหรือตัวสุดท้าย นี่ไงหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยสัมผัสกับตัวที่ห้าหรือตัวสุดท้ายของวรรคที่สาม นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ตัวสุดท้ายของวรรคที่สามเนี่ยอาจจะมาสัมผัสกับตัวที่สามของวรรคที่สี่ก็ได้เพื่อความสวยงาม หรือจะไม่มีก็ได้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะตัวสุดท้ายเลยนะครับตัวสุดท้ายเลยของวรรคที่สี่ จะไปสัมผัสกับตัวใหม่ นะครับในบทที่สองก็คือตัวสุดท้ายในวรรคที่สอง ของบทที่สองนะครับ จะส่งสัมผัสกันแบบนี้ นะ อ่าดูตัวอย่าง ดูตัวอย่างตรงนี้ นะครับ เห็นไหมคำว่ากาบยานีสิบเอ็ดเนี่ยนะ เห็นตัวหนังสือนะลูกนะ อ่ะครูถามก่อนอันเนี้ยบทเนี้ย มีทั้งหมดกี่บท ฝึกเขียนกาบยานีกฎเกณฑ์มีพึงจดจำเนี่ยมีทั้งหมดกี่บท
แปด
เมื่อสักครู่ครูสอนไปแล้วว่าหนึ่งบทมีกี่วรรค
ห้า
สี่เหรอ
สี่วรรคอ่ะอันนี้มีกี่วรรคนับซิ
สี่วรรค
อันไหนครู
บทเนี่ยบทหน้า
สี่
หน้าหกสิบหกเหรอ
ครับ ที่บอกว่าฝึกเขียนกาบยานีเนี่ยมีทั้งหมดกี่วรรค
หนึ่งสองสามสี่
สี่เหรอ
หนึ่ง
แปดค่ะครู
อ่ามีทั้งหมดแปดวรรค
อ๋อนี่
แปดวรรค แบ่งเป็นกี่บท
เจ็ดแปด แปดวรรค สี่บท
แปดวรรคเป็นกี่บท
บทหนึ่งมีสี่วรรค
อ่าบทหนึ่งมีสี่วรรคบอกไปแล้วอ่า
สองวรรค
แสดงว่าแปดวรรคนี่มีกี่บท
สองบท
สองบทเก่งมากนะครับทีนี้ดูต่อนะครับ หนึ่งบทเนี่ยนะมีสี่วรรคถูกไหมลูก
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วสองวรรคเนี่ยรวมกันเป็นหนึ่งบาทโอเคไหม
โอเคค่ะ
สองวรรครวมกันเป็นหนึ่งบาทนะ แสดงว่าทั้งหมดเนี่ยมีสองบทใช่ไหม มีทั้งหมดกี่บาท
สองวรรคหนึ่งบาทใช่ไหม
ใช่ครับสองวรรคเท่ากับหนึ่งบาท
หนึ่งวรรค
สี่บาท
กลอนบทนี้มีกี่บาท
สี่ แปดบาทไม่ใช่สี่บาท
มีกี่บาท
สองวรรค สองวรรค สี่
สองวรรคเป็นหนึ่งบท
สองบาท
หนึ่งบทมีสี่วรรคหรือมีสองบาท อันเนี้ยกลอนบทเนี้ยมีทั้งหมดกี่บาท
สองบาท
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 สองบาทเหรอ
ไม่ใช่ดิ
บาทเดียว
ครูบอกว่าสองวรรคเป็นหนึ่งบาทถูกไหม อันเนี้ยมีทั้งหมดกี่วรรค
แปดวรรค
แปดวรรค แปดวรรคหารสองเหลือเท่าไหร่
สองแปด
แปดหารสองเหลือ
สี่
เหลือ
สี่
แปดหารสองเหลือเท่าไหร่
สอง
เอาแย่แล้วแย่แล้วแปดหารสองไม่ได้เนี่ย
ศูนย์
สองอะไรได้แปด
สองสี่แปด
เออสองสี่แปดแสดงว่ามันมีกี่บาท
สี่บาท
สี่บาทนะครับสี่บาท
ต่อต้องนานเลยไหม
เพราะว่า สองวรรคเนี่ยรวมเป็นหนึ่งบาทมีแปดวรรคก็คือสี่บาท นะมีทั้งหมดกี่บท
สองบท
สองบทนะเก่งมากอย่าสับสน อ่ะดูตัวอย่างเลยเขาบอกว่า ฝึกเขียนกาพย์ยานี ก็คือคำว่านีถูกไหมลูกนีสัมผัสกับอะไร
มี
สัมผัสกับตัวตัวที่เท่าไหร่ของวรรคที่สอง
คำที่สาม
อ่าคำที่สามคือคำว่า
มี
คือคำว่ามีนะครับกฎเกณฑ์มีพึงจดจำเห็นไหม จำคำสุดท้ายของวรรคที่สองสัมผัสกับคำ คำที่เท่าไหร่
คำคำที่ห้า
คำที่เท่าไหร่ของวรรค
ห้า
อ่าคำที่ห้าหรือคำสุดท้ายของวรรคที่สามนะครับ เห็นไหม พึงจดจำ หนึ่งบาทสิบเอ็ดคำเห็นไหมลูกคำกับจำสัมผัสกัน และครูก็บอกแต่ว่าคำว่าคำเนี่ยนะสามารถสัมผัสต่อไปได้คือคำที่ สามของวรรคที่สี่คือคำว่า
คือคำว่านำ
จ
คือคำว่านำเห็นไหมครับมันก็จะสัมผัสมันก็จะเพาะกว่าเดิม หนึ่งบาทสิบเอ็ดคำวรรคหน้านำเห็นไหมสัมผัสกันนำกับคำห้าคำเรียงอ่าอันนี้จบแล้วหนึ่งบท พอหนึ่งบทคำสุดท้ายของวรรคของบทนี้คือคำว่า
ำเรียง
เรียงเรียงต้องสัมผัสกับคำว่า
เสียง
เสียงเป็นคำสุดท้ายของวรรคที่สองในบทที่สองนะครับ อันนี้คือสัมผัสต่อบทนะต่อไปก็เหมือนเดิมเลยคำที่หนึ่งสัมผัสกับคำที่ สามเห็นไหมคำกับนำคำว่าเสียงสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สามคือคำว่า
เลี่ยง
เลี่ยงเห็นไหมครับสัมผัสไม่หลีกเลี่ยง สำเนียงเพราะสนอเอ่ยเป็นต้นโอเคไหม นะครับ อ่าอันนี้คือสัมผัส นะลูกนะ อ่าตามนี้เลยที่ครูสอนไป อ่า เหมือนกันนะครับ เนี่ยดู กาพย์ยานีสิบเอ็ดเห็นไหมสิบเอ็ดบอกความในคำว่าในสัมผัสกับ สัมผัสกับ
ใจ
อ่าไซส์นะครับ
ใจใจ
หน้าหกสิบเจ็ดนะคำว่าไซส์ครูถามถามคำว่าในกับไซส์เนี่ยมันสัมผัสกันยังไง
สระโอ
อ่าเก่งมากสระสระอะไร
สะ
สระไอ
สระไอนะครับสระไอเสียงมันสัมผัสที่เสียงนะลูกนะถึงแม้ว่ารูปสระมันจะต่างกันก็ตาม
ไอ
แต่เสียงมันคือเสียงสระไอเหมือนกันฉะนั้นมันสัมผัสกันได้นะครับ ในกับไซ
สไล
เออในกับไซ นะครับ ต่อไป คำว่าอะไรพยางค์
พยางค์พยางค์
พยางค์อ่าพยางค์อันนี้สัมผัสสระอาสระอาและงองูนะครับ พูดง่ายๆคือสระอางนะลูก สัมผัสกับคำว่ารางเห็นไหมครับ แต่ถ้าสระอาเหมือนกันเช่นบ้าน
รา
กับบางสัมผัสกันได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าสระเดียวกันแต่ตัวสะกดคนละตัวสัมผัสไม่ได้ถ้าสระถ้ามีตัวสะกดก็ต้องเป็นตัวสะกดเดียวกันด้วย นะครับแต่ถ้ามีแค่สระไม่มีตัวสะกดถึงเป็นสระเดียวกันเช่นบ้ากับป้าอย่างเงี้ยสัมผัสกันได้โอเคนะ อ่า วรรคหน้าอย่าเลือนลาง จำนวนห้าพาจดจำเห็นไหมครับจำ จำสัมผัสกับ
หลัง
ธรรมนะครับ
ทำ
สัมผัสกับธรรม ต่อไปก็จะเป็นบทใหม่บทที่สองและอันนี้บทที่สอง หกพยางค์หกพยางค์วรรคหลัง หลังสัมผัสกับ
หลังสัมผัสกับตั้ง
ตั้งนะครับตามแบบตั้มตั้งเจ้าลองทำทำสัมผัสกับ
นำ
นำนะครับสัมผัสกับนำ สัมผัสตามชี้นำ โยงเส้นหมายให้เจ้าดูเห็นไหม นะครับ ต่อไปอันนี้จะเป็นบทที่สามนะครับ คำสุดท้ายของบทที่สองคือคำว่า คำสุดท้ายของบทที่สองคือคำว่า
หนู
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 คือคำว่าดูดูสัมผัสกับ
หนู
หนูเก่งมากดูสัมผัส
ดูสัมผัสกับหนู
หนูนะครับดูสัมผัส อ่า สุดท้ายของวรรคหนึ่ง สัมผัสตรึงหนึ่งสัมผัสกับ
หนึ่งสัมผัสกับตรึง
ตรึงเก่งมาก สัมผัสตรึงสามนะหนูเห็นไหมหนูสัมผัสกับดูข้างบนถูกไหมครับ ต่อไป หกห้าโยงเป็นคู่หนูสัมผัสกับ
คู่
คู่
คู่เก่งมากหนูสัมผัสกับคู่นะ เร่งเรียนรู้สร้างผลงานนะครับอ่าอันเนี้ย จบแล้วกับยานีสิบเอ็ดนะลูกนะ เออเป็นอย่างนี้เลย นะครับ คำประพันธ์ อ่าทีนี้ดู หน้าต่อไป หน้าหกสิบแปดนะครับ หกสิบแปดเขาบอกว่าเมื่อนักเรียนเรียนรู้ลักษณะของกาพย์ยานีสิบเอ็ดแล้วเนี่ยนะเราก็ควรจะรู้วิธีการแต่ง โอเคไหม อ่ะก่อนจะทำวิธีการแต่งนะลูกนะเดี๋ยวให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบสามเปิดขึ้นมาหน้าเจ็ดสิบสาม แบบฝึกหน้าเจ็ดสิบสาม
ครูให้ทำใช่ป่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวจะให้ลองทำดูจากที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้เนี่ย นะครับ ว่าพวกเราจะทำกันถูกไหม
โอ้ไม่ถูก
โอ้โอ้ขอทุบก่อนได้ไหม อ่ะ
เอ๊ะ
หน้าเจ็ดสิบสามเขาบอกว่าให้พวกเราเนี่ยนะอ่านกาพย์ยานีสิบเอ็ดต่อไปนี้
ได้
แล้วโยงเส้นให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ ก่อนอื่นเลยครูถามก่อน ก่อนเรื่องกระดองเต่าเนี่ยมีกี่บท
มี สองบท
อ่ามีสองบทมีกี่วรรค
แปดวรรค
แปด
มีแปดวรรคมีกี่บาท
สี่บาท
สี่บาทเก่งมากเริ่มเข้าใจแล้วนะครับ
ที่เท่าไหร่
ฮะ
เจ็ดสามเจ็ดสามเจ็ดสิบสาม
หน้าเจ็ดสิบสามลูกหน้าเจ็ดสิบสามทีนี้ คำสั่งสิ่งที่จะให้พวกเราทำคือให้พวกเราโยงเส้นโยงเส้นสัมผัสให้ถูกต้อง ตามฉันทลักษณ์นะครับฉันทลักษณ์คือหน้านี้ ดูในหนังสือ หน้า เนี่ยหน้าเนี้ยหน้าหกสิบเจ็ดที่มันเป็นเป็นรูปวงกลมเนี่ยลูกโยงตามแบบฉันทลักษณ์นี่เลย นะครับ
ครูไหนไหน
ตัวอย่างเช่น ฮะ
ไหนไหน
โยงในแบบฝึกหัดไงหน้าเจ็ดสิบสาม ทำตามสัมผัสที่ครูสอนวันนี้ กับยานีสิบเอ็ดเนี่ยมันโยงยังไง
คุณที
คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งคือคำว่าอะไร
คุณทีคะ
ครับ
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้
เชิญครับ คำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งคือคำว่า
คือคำว่า อืม กล้า
อ่ากล้าแล้วก็โยงเส้นจากกล้าเนี่ย มันไปสัมผัสกับคำที่เท่าไหร่ของวรรคที่สอง
ครูคะใช้อะไรโยงปากกาเหรอ
ครับปากกา เดี๋ยวใครเสร็จแล้ว โทรศัพท์ตอนนี้ถ่ายรูปได้ไหม
ได้ครู
ครูใช้ดินสอก่อนได้ไหมอะกลัวผิด
ได้ นะครับได้ ลองถ่ายปุ๊บแล้วส่งเข้ากลุ่มให้ครูดูเฟซกลุ่มก็ได้เดี๋ยวครูจะเปิดที่มาเฉลยเลย ว่าเป็นยังไงโอเคไหม
โอเค
อ่าลองทำเลยใครเสร็จแล้วใครเสร็จแล้วก็เปิดกล้องนะครับครูจะได้รู้ว่าเสร็จแล้ว
ล็อกไมค์ก่อนนะ
ว่า
ทำหน้าเดียวใช่ไหม
ทำหน้าเดียวทำหน้าหน้าเดียวนี้ก่อนอันนี้คือการทดสอบลูก
คะหนูปิดกล้องปิดไมค์ก่อนนะ
ใช่ครับปิดเลยครับ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
อ่าไม่เป็นไรอ่ะทำไป พอเสร็จแล้วก็เปิดกล้องแค่นั้นเอง
ครูเสร็จแล้ว
อ้าวก็เมฆเสร็จแล้วเมฆถ่ายรูปไม่ได้นี่หว่าอ่าไม่เป็นไร ดูเรื่องเปิดกล้องไม่ได้ดีแล้วมึงนั่งเงียบๆอย่างนั้นแหละ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ครับครับ เป็นไรเนี่ย
จะร้องทำไม
อะไร
ไปเลย
แป๊บนึงสิรอเพื่อนก่อนเงียบแล้วเมฆฮะ
ไปเลย
ทำมาเนี่ยถูกหรือเปล่า
ไม่ครูผมว่าแมว